สวัสดีครับ FC แฟนคลับ Captain MUAL2027 วันนี้กัปตันมวลจะพามา ทดสอบสนามบิน ในประเทศโคลัมเบียกันนะครับ ชื่อสนามบินแอนโตนิโอ มาริโนแอร์พอร์ต ซึ่งเขาบอกว่าสนามบินเนี้ย คล้ายๆกับเรือบรรทุกเครื่องบิน ที่อยู่บนบก โดยเฉพาะรันเวย์ 02 เนี่ยเราจะ เหมือนเรือบรรทุกเครื่องบินมากเลยนะครับ เดี๋ยวมารอชมกันดูซิว่า กัปตันมวลจะรอดหรือจะร่วงนะครับ มารับชมกันได้เลยครับ พร้อมแล้วออกเดินทางได้ครับ เดี๋ยวเราจะ มาฝึกการขึ้นลงที่สนามบิน แอนโตนิโอมาริโนประเทศ โคลัมเบียกันนะครับ ที่เขาบอกว่าสนามบินนี้ เหมือนกับ เรือบรรทุกเครื่องบินที่จอดอยู่บนพื้น เดี๋ยวมารอชมกันได้เลยครับ มารอลุ้นกันเลยครับ ขาขึ้นไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะ จะมีปัญหาตอนขาลงนี่แหละครับ ดูเหมือนว่ามันมีต้นไม้ขวางแต่จริงๆแล้วไม่มีนะ ถ้ามองแบบเนี้ย ตอน landing เมื่อสักครู่นี้เหมือน เดี๋ยวเราต้องมารอดูนะ ว่าจะมีต้นไม้ขวางทางเราหรือเปล่า ตอน landing ไปแล้วครับ ไทยเวอร์ชวล 2027 สายการบินของไทย ขึ้นจากสนามบิน แอนโตนิโอมาริโน ไป ตาม route ที่เราเซตไว้นะครับ ให้ดูภูมิประเทศ สนามบินว่าโหดแค่ไหน ทั้งปีกซ้ายปีกขวานี่โหดพอๆกันนะครับ นี่เส้นทางนี่เดี๋ยวขากลับเราจะต้องมาเลี้ยวผ่านบริเวณนี้นะครับ โชคดีที่วันนี้เมฆลอยสูง ถ้าต่ำกว่านี้นี่แย่ กัปตันมองไม่เห็นสนามบินลงไม่ได้ครับ Flap up ดูด้านขวากันบ้างครับ เป็นเทือกเขาสลับซับซ้อน ผมว่าน่าจะ เอาเครื่องบินพวก F-16 อะไรมาบินเลาะล่องเขานี่คงจะ สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย ที่ประเทศโคลัมเบียนะครับ ใครอยากจะ มาทดสอบสนามบินหดๆที่เหมือนกับเรือบรรทุกเครื่องบินก็มาได้ครับ ICAO ก็คือ Sierra Kilo Papa Sierra ครับ ขณะนี้เครื่องลดความสูงลงมาแล้วนะครับ ใกล้จะถึง สนามบินที่เราจะมาลงกัน เมื่อสักครู่นี้ที่ take off ขึ้นมาคือสนามบินแอนโตนิโอ ประเทศโคลัมเบีย เราจะฝึก take off และก็ landing ครับที่สนามบินแห่งนี้ จะมาดูว่ามันจะยากง่ายขนาดไหน มารอติดตามชมกันได้เลยครับ เดี๋ยวจะเห็นสนามบินที่เราจะ landing กันอยู่ด้านซ้ายนะครับ ตอนนี้กัปตันเริ่ม กาง flap ครับ Flap two gear down Flap 3 สนามบินอยู่ที่ปีกซ้ายของเราครับ จะรูปร่างเหมือนเรือบรรทุกเครื่องบิน เนื่องจากว่ามีหน้าผาตัดด้วย ถ้าลงต่ำไปก็ชนหน้าผานะครับ เห็นปลายปีกไหมครับ ปลายปีกนั่นคือหัวรันเวย์ ที่ชี้ไปยังรันเวย์นะครับ สนามบินนี้เป็นสนามบินที่ เป็น แลนด์มาร์คของประเทศโคลัมเบียเลย ในโลกนี้ไม่มีมั้งครับ สนามบินที่เป็นคล้ายๆกับ เรือบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งนักบินต้องใช้ความสามารถ เฉพาะตัวด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่ากัปตันมวลจะ landing ไหม ผู้โดยสารจะคอเคล็ดกันบ้างหรือเปล่า มารอลุ้นกันได้เลยครับ ตอนนี้กัปตันต้อง มีสมาธิค่อนข้างมากนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะ ไปชนหน้าผาซะก่อนที่จะถึงรันเวย์ แต่ผู้โดยสารไม่รู้หรอกครับ ผู้โดยสารก็นั่งมอง บริเวณปีกจะเห็นแค่ประมาณนี้นะ แต่ในคอกพิทนี่กัปตันเริ่มเครียดแล้ว ว่าจะรอดหรือจะร่วงกัน มารอ ลุ้นกันได้เลยครับ เอาละมาลุ้นกันว่าจะลงได้หรือไม่ได้ มาเอาใจช่วยกัปตันกันนะครับท่านผู้โดยสาร <laughs> เรียบร้อยครับ landing ด้วยความสวยงาม
ขอบคุณค่ะ